ร้องฮิ้วทั้งประเทศ ญาญ่าพูดถึงช็อตณเดชน์จุ๊บไหล่ไว้แบบนี้ นางเอกสาวยาย่าอุรัสยาที่แปลงโฉมเป็นนางกิมิทาเทวีนางสงกรานต์ประจำปี 2566 สวยแสดงดงงามสะกดใจสุดๆ เครื่องประดับและผ้าล้วนเป็นของโบราณอายุนับ 100 ปีที่ประเมินค่าไม่ได้ ซึ่งนอกจากแต่งสวยงามอย่างไทยร่วมงานเทศกาลสงกรานต์แล้ว ญาญ่ายังได้อัปเดตเรื่องราวความรักกับพี่ณเดชน์ คุกิมิยะว่า โมเมนต์ที่ณเดชน์จุ๊บไหล่ในงานฟุตบอลช่อง 3 บอกไม่คิดว่าคนจะซูมแล้วถ่ายได้ เพราะเป็นจังหวะแค่แป๊บเดียวไม่คิดว่าจะกลายเป็นไวรัลแต่ตนก็ชอบถึงขั้นเซฟคลิปไว้ดูเอง ให้คะแนนความโรแมนติกณเดชน์ 9.5 เต็ม 10 เพราะถ้าให้เต็มเดี๋ยวเขาทำเท่าเดิมส่วนตัวเองก็เป็นคนโรแมนติกให้ตัวเองคะแนนเต็ม 10